สวัสดีครับ สวัสดีทักทายเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาครับ มากินอะไร วันนี้อยากกินอะไร นี่ผัก กระถิน <laughs> นะครับ นี่เอาล่วง กระถินนะครับ แล้วก็มีอะไรเอ่ย นี่ หัวปลีเอาในสวนนะครับ สายบัวซื้อมานะครับ สายบัวไม่ใช่ไหลบัวนะครับ สายบัวสายบัว แช่น้ำไว้แล้วนี่ มันดำ กินได้นะครับ อะไรเอ่ย มาม่า เหลามาม่าแซ่บๆมาครับ โอ้โห โอ้ อะไรก็กระเด็นไปหมด <laughs> ไม่ดีดเข้าตานะวันนี้ เทลงไป เทลงไปเนี่ย เหลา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  เดี๋ยวตามด้วยอะไรรู้ไหม มา โคลี มะนาวเป็นชิ้นๆหั่นเต๋าสี่เหลี่ยม มะเขือเทศนะครับ แซ่บ แซ่บ บอกเลยว่าแซ่บ มาน้ำลายสอแล้ว แล้วโรยด้วยอะไรรู้ไหม เอานี้นิดนึง ไม่เยอะเป็นคนชอบกิน ถ้าไม่มีมันขาดมันอะไรอยู่ ถั่วลิสง เอานิดหน่อย <laughs> ขนาดนิดหน่อย มาครับชิมน้ำก่อน ใส่พริกแห้ง ใส่พริกแห้งและพริกสด เอาช้อนนี้ กลัวดีด เผ็ดเหมือนเดิม ใส่มะเขือเทศใส่หน่อไม้ มะนาว อยู่ในสวนเหมือนเดิม แซ่บ <laughs> ดีจนได้ หน่อไม้หวานมาก ตำใส่พริกแห้งพริกสดนะครับ ส่วนมากผมจะไม่ค่อยซื้อ นะครับตำเอง จะตำเองเลย เผ็ดเปรี้ยวหวาน กับข้าวทำเป็นทุกอย่างครับแต่ไม่ค่อยมีเวลา ทำเป็นทุกอย่างแต่กินในรสชาติของตัวเองนะครับ ใครที่ชอบในรสชาติของผมก็จะกินได้ ถ้าคนไหนที่เขาไม่กินรสชาติเราอ่ะ เขาก็จะไม่อร่อย ผมเป็นคนกินสามรส สำหรับยำตำ แต่ถ้าเป็นพวกผัดแกงอะไรเงี้ยก็คือรสชาติปกติทั่วไป การแกงอยู่ที่พริกแกงนะครับไม่ให้อยู่ที่การปรุง ถ้าพริกแกงอร่อยอะไรอร่อยหมด ถ้าพริกแกงไม่อร่อยอ่ะไม่ได้สูตรอ่ะ ต่อให้คุณผัดยังไงคุณปรุงยังไง <laughs> ไม่อร่อย เพิ่มได้ เหลาแบบตำป่า ใส่กุ้งใส่ปลาหมึกได้ครับ แล้วจะชอบเด้อ ถ้าเก็บมาใหม่ๆ ถ้าเก็บมาใหม่ๆหวาน อันนี้ เก็บแช่ตู้เย็น เอาแกงกะทิสายบัวแล้วครับ ใส่ปลาทู แกงไปแล้ว1ชุดแล้วก็ผัดใส่หมูสับ1ชุด กินไปแล้วซื้อมา3ถุงถุงละ10 บาท3ถุง20ถุงประมาณ ถ้าแกงอ่ะได้หม้อ แซ่บ อร่อยครับเผ็ดด้วย มันใส่พริกแห้งมันจะเผ็ด เห็นไหม เจ้าที่บ้านนี้แรงเด้อ ทั้งที่ไม่น่าดีด อยากกินอะไรกินหมด ผมชอบกินถั่วดิน โคราชเขาเรียกถั่วดิน ถั่วลิสงอะ ตระกูลถั่วชอบหมด ขอให้เป็นถั่วนะครับ ชอบหมดเลย หน่อไม้หวานมาก มันจะอร่อย ตำใส่ไส้กรอก ครับเดี๋ยวไงขอลาไปก่อนนะครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับ อร่อยแซ่บๆเรามาม่า ขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณที่กดไลค์กดคอมเมนต์นะครับยังไงเดี๋ยวขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ